สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมมีปลูกทุเรียนซ่อมในแปลงนี้หน่อยนะครับ สัก5-6ต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเอาทุเรียนเข่งที่ใช้คำว่าเหลือคัดจากเพื่อนสมาชิกแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมให้ทีมงานของผมนะครับ ก็ไล่ขนมาทางนั้นอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกนะครับ แล้วก็ขุดหลุมเนาะขุดหลุมเบื้องต้นเนี่ยหลุมเนี่ยผมให้แมคโครขุดมานานละนะครับ แต่ยังไม่ได้ปลูกนะครับเดี๋ยวนี้ทีมงานผมก็จะเกลี่ยให้พื้นมันโอเคนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวทีมงานผมสองท่านนี้นะครับเขาก็จะผ่าตูดเข่งนะครับ เพื่อปลูกนะครับ ก็เดี๋ยวปลูกให้เป็นตัวอย่างดู แล้วก็เดี๋ยวมีการ before after ในอนาคตนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็คัดมาละนะครับ คัดมาละ ต้นนี้เป็นต้นที่เรียกว่า เหลือแล้วนะครับ เราก็เก็บไว้นะครับเผื่อมันมีซ่อมอะไรเงี้ยเราก็เก็บไปปลูกนะครับ เพราะว่าสวยๆก็ขาย สวยๆส่วนใหญ่ก็ขายหมดนะครับ <laughs> ไอ้เวลาเราปลูกเนี่ยเราก็ปลูกแบบ ไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวมันก็สวยนะครับ เดี๋ยวมันก็สวย
งัดไก่ ใจ
เดี๋ยวทีมงานผมก็จะเลื่อยให้ดูอย่างนี้เลื่อยให้ดูนะครับ ก็ตามเครื่องมือที่เพื่อนสมาชิกมีนะ ใครมีเครื่องมือแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับ เพราะว่า ทีมงานผมเขาหาเครื่องมือได้เป็นเลื่อยแบบนี้นะครับ จริงๆก็ มันผ่าได้ง่ายกว่านี้นะครับ แต่ก็ลองดูนะครับ วิธีแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยการผ่าเข่งเนี่ยนะครับ ก็จะแนะนำว่าคุณจะผ่าตูดก่อนนะครับ ผ่าตูดก่อนนะครับ เพราะว่าเข่งเนี่ยมันเป็นทรงวีเนาะไม่ใช่ทรงเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวตอนเรายกไปแล้วค่อยผ่าข้างนะครับ ค่อยผ่าข้าง
โอ้ยหวานกรอบ
ดูทีมงานผมทำแบบนี้นะครับ นี่ ให้ดูเลยนะครับ นี่คือผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็ปลูกได้นะครับ ผู้หญิงก็ปลูกได้นะครับ ให้ดูทีมงานของผมอย่างเงี้ย ผู้หญิง3ท่านนะครับ ผู้หญิง3ท่าน ให้ดูเลยว่าปลูกทุเรียนเข่งสาวๆก็ปลูกได้นะครับสาวๆปลูก ระวังหัวเหวี่ยงทางนั้นเด้อ
แข่งทางนู้นมั้ง ไปไม่ไหวแล้วไม่ต้องละติดคอเหลือข้อเดียว
ไป เหลือข้อเดียวนะครับ สองหนุ่มก็กำลังนี่อยู่ ดูนะเพื่อนดูนะครับ ไม่มีรากขดไม่มีรากขดไม่มีอะไรนะครับ สังเกตไหมว่า ระบบรากก็ปกตินะครับรากปกติไม่มีรากขดเนาะเพราะว่าเวลาผมเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ผมก็เคลียร์ลิงรากหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ปลูกไปเนี่ยแล้วก็เดี๋ยว ช่วยให้เขาโตดีขึ้นครับลงดินใหม่มาเอาเลย นะครับ ก็คือยกหูเอาเข่งออกผ่าอีกด้านก่อน พลิกอีกด้านไหมหรือขาดแล้ว
ขาดแล้ว
ยกขึ้นมานะเพื่อสมาชิกที่เห็นนะยกหูได้เลย ยกหูได้เลยครับเพื่อสมาชิกเดี๋ยวดูนะ เพราะเข่งมันเป็นทรงวีนะครับ อย่างนี้เนี่ยให้ดูต้นก่อนนะต้นที่ผมปลูก แบบนี้นะครับ ต้นเป็นแบบนี้ ไม่แค่นี้เองทรงแบบนี้เองเราปลูกกันอย่างนี้นะครับ ปลูกกันแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อนาคตเราก็จะอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกดูว่าเป็นยังไงนะครับ แบบนี้ สวยๆไปสวยๆไปถ้าส่วนใหญ่แล้วครับอ่ะเราปลูกธรรมดาปลูกไม่สวยเอาก็ได้ครับเพื่อสมาชิกได้ดูกันนะครับอ้าวเริ่มเลย เพื่อสมาชิกจะเห็นว่ายกเข่งอะยกได้เลยนะครับหนักหน่อยเข่งหนักหน่อย เห็นไหมยกได้เลยนะครับเพราะว่าเข่งมันเป็นทรงวีนะครับ ลงหลุมครับลงหลุมช่วยกันลงหลุมนิดนึง ต้องบอกว่าเข่งของที่สวนเป็นเข่งที่มีน้ำหนักนะครับเพราะว่า เราใช้อัตราดินกับ แกลบ ในอัตราที่เหมาะสมนะครับ จะไม่เบาจะไม่เบานะครับเข่งหนักอยู่นะครับ เขาว่าดูต้นให้ตรงดูต้นให้ตรง ดูต้นให้ตรงนะครับ นี่ผมให้สาวๆปลูกให้ดูนะครับ ตรงไหมเล็งเลย ยัง
เดี๋ยวเอาหนุนเอาดินหนุน
เล็งประคองให้ดีเล็งประคองให้ดีอย่า เอาดินไป เข้าพื้นให้ดีครับ สังเกตนะครับดินผมไม่มีการรองก้นหลุมอะไรนะครับผมบอกเพื่อนสมาชิกเสมอว่า เราควรจะปลูกแบบคลาสสิกนะครับปลูกแบบคลาสสิกนะครับ
กันไกลอยู่มือ
การใส่ปุ๋ยใส่อะไรเงี้ยเดี๋ยวใส่ด้านบนเอานะครับผมไม่ได้รองก้นหลุมนะเพื่อนสมาชิกดูไม่ได้รองก้นหลุมนะครับ ถามว่าลองผิดไหมอะไรผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกครับก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกจะถนัดแบบไหนหรือว่า มีความเชื่อมั่นแบบไหนนะครับแต่ถ้าอย่างผมทำเนี่ยนะครับผมก็จะชอบอะไรที่เดิมๆมากกว่าเดิมๆมากกว่านะครับเพราะว่า ถ้ามันพลาดเนี่ยมันก็แก้ไขทันนะครับเพราะมันไม่ได้อยู่ในดินไงเราจะใส่ด้านบนแทนนะครับ
โอเคนะโอเค
โอเคนะตรงนี้ ตรงอยู่ตรงอยู่นะ ก็เดี๋ยวสักพักเนี่ยให้ดูเนี่ยเขาจะเล็งตรงนี้ครับโตขึ้นมาอย่างนี้นะ ครับ ตรงแบบนี้นะครับ โอเคผ่าข้าง
เดี๋ยวอย่าเอากรรไกร
เดี๋ยวเวลากบเสมอเสมอนี่นะครับจริงๆอันนี้มันจะต่ำไปหน่อยด้วยนะจริงๆต้องลองพื้นขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา แก้ไขนิดแก้ไขกันเพื่อสมาชิกในตรงนี้นะครับเดี๋ยวจริงๆถ้าสูงอีกนิดนึงจะดี ยกขึ้นมาหน่อยไหม
ฮะ
ไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวแก้ไขเอาเดี๋ยวแก้ไขเอาครับเดี๋ยวเรากบปรับพื้นที่ให้มันพอดีพอดี ตรงนี้เป็นพันหมอนทองนะครับก็ต้นนี้ก็2 ปีกว่าละ2 ปีกว่านะครับแต่เป็นบอกว่าไม้เลี้ยงไม่สวยนะครับเป็นไม้เลี้ยงไม่สวยหมายความว่า ไม่สวยมากสำหรับไม้ที่เราขายในราคานะครับเพราะว่าชุดนี้เนี่ยเราจะเอาให้ดูเลยว่าไม้ที่มันอย่างทรงแบบนี้ปลูกดี
ว่าแล้ว
เวลาดูเราดูอายุต้นเอาจอบไงผ่าข้างเนี่ยมีดขออ่ะ
ไม่ขอ
มีดขอผ่าสับลงข้างเลยฉีกซ้ายขวาเลย
เดี๋ยวล้ม
นี่จะตัดได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ ผ่ากดลงไปเลยซ้ายขวา ใช่ นั่นแหละอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง แล้วแต่เครื่องมือที่เพื่อนสมาชิกมีนะครับ ก็ลองดูว่าใครมีเครื่องมือแบบไหนอาจจะมีดีกว่าที่ผมปลูกวันนี้นะครับ ก็อาจจะเร็วขึ้นนะครับ แต่ เบื้องต้นทุกท่านจะเห็นนะว่าผ่าตูดก่อนนะครับ แล้วก็ เริ่มผ่าข้าง เมื่อเริ่มผ่าข้างเนี่ยมันจะฉีกซ้ายฉีกขวาละนะอย่างเงี้ย เห็นไหมง่าย ง่าย ไม่ยาก นี่คือการปลูกแบบ สาวๆปลูกเลยนะสาวๆปลูกนะครับ เดี๋ยวเขาจะเคลียร์อะไรพวกหญ้าพวกนี้หน่อยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าก็ปลูกกันแบบเดิมๆนะครับ อย่าเยอะนะครับ แต่เราต้องให้น้ำเยอะแค่นั้นเองนะครับผม เดี๋ยว ทีมงานผมจะเริ่มกบแล้วนะครับ เริ่มกบแล้ว ก็แค่เอาลงดิน เอาต้นไม้ลงดิน แต่เราต้องเข้าใจเรื่องการรดน้ำด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นต้นที่ตายไปนะครับ เราก็ขุดต่อซ่อมใหม่นะครับ ก็ ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงซ่อม เป็นแปลงที่เราจะซ่อมต้นนะครับ แล้วก็เอาต้นโตไง เราจะไปปลูกต้นเล็กก็ไม่ทันเนี่ย มีต้นเล็กที่ผมปลูกอยู่เนี่ยนะให้ดูอย่างนี้นะ ให้ดูอย่างเงี้ยซูมๆไว้เนี่ย อันนี้ผมก็ปลูกซ่อมนะครับ เป็นรุ่นที่ปลูกปกติที่เพื่อนสมาชิกปลูกทั่วไป แต่มันก็ต้องใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานาน ผมก็เลย มีซ่อมเพิ่ม มีซ่อมเพิ่มก็เลย เอาอีก เอาอีกนะครับ เอาต้นโตเลยนะครับ เพราะอายุมันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงฟูมฟักให้มันดี หลบรากมันเดิน แตกพุ่มแตกยอด รักษาใบให้ดีนะครับ มันก็ ง่ายนะครับ เดี๋ยวดูทีมงานผม ปลูก โดยสาวๆของเรานะครับ สาวๆใช่ไหม ต้องบอกว่าทีมงานผมเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเป็นขึ้นสังเวียนกันนะ นักมวย นี่ทางซ้ายมือนี่เป็นนักมวย K1 นะ ใช่ไหม <laughs> เขาเป็นนักมวยนะครับ เป็นนัก K1 นะ เดิมเงินเดิมพันเป็นล้าน <laughs> ฮะ ไม่ถึงล้านนี่ไม่ได้ปฏิเสธนะ900,000 กว่า ครับตัว900,000 กว่านะคนนี้นะครับ อันนี้เขาเป็นนักมวยจริงๆนะ ผมพูดจริงเขาเป็นนักมวย ในกรงใช่ไหม นะ นักมวย K1 ที่ต่อยในกรงนะครับโหดนะครับ ทีมงานผมเนี่ย คือเพื่อนสมาชิกผมหลายท่านที่อยู่ในวงการมวยเนี่ยนะ มาเห็นหน้าเขาว่าตกใจเลยนะครับ เฮ้ยมาอยู่นี่ได้ไงนะนี่มันซุปเปอร์สตาร์นี่หว่านะ <laughs> นะครับ เป็นนักมวยหญิงนะครับ เป็นนักมวยหญิงนะครับ นี่ ในลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นี่มีแต่นักมวยนะครับ มีแต่ผมเนี่ยนะครับ ไม่ใช่นักมวย <laughs> โอเค ตรงนี้นะครับ
โอ้ย เฮ้ยสลบมา
เอาให้เสมอดินเดิมนะครับ ก็เราจะไม่ปลูกลึกนะครับ จริงๆถ้าสูงกว่านี้นิดนึงก็สวย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรา เพราะมันหนักไง มันหนักนะครับ เดี๋ยวดูสามผมปลูก
ต้นมันตบหวาน
เอาถากรอบๆกว้างๆครับให้มันเป็นทรงพุ่มระวังแนวท่อด้วยระวังแนวท่อด้วยนะครับเดี๋ยวท่อแตกงานช้างอีก นะครับ ยายเขี่ยๆตรงต้นให้ดีนะครับให้บางๆไม่ต้องหนาให้มันอากาศมันลงได้นะครับ นี่มาทำอย่างนี้ทำมาตรงนี้ต้องกว้างหน่อยแต่ระวังแนวท่อนะเรารู้แนวท่ออยู่แล้วนี่ ย้ายมือปัดๆหน่อยตรงโคนปัดๆให้มัน อากาศมันถ่ายได้หน่อยเสมอเท่านั้นเองนี่ ครับก็มันไม่ได้ปิด เห็นไหม นี่นะครับมันก็ไม่ได้ปิดเนี่ยเห็นไหม นิดเดียวครับนิดเดียวแต่ดินมันเปียกหน่อยแค่นั้นเองมันแค่นี้เองนะครับเนี่ยแค่นี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะครับรดน้ำจริงดินนี้มันมีความชื้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นดินที่ เป็นสวนแปลงสวนอยู่แล้วนะครับดินก็จะมีการ อมน้ำอยู่แล้วนะครับ สั้นๆง่ายๆปลูกแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันกับต้นนี้นะ เดี๋ยวมาอัปเดตต้นนี้แล้วกันเพราะว่าถ่ายทุกต้นคงไม่ไหวนะครับเพราะว่าน่าจะใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราปักไว้เลยต้นนี้ก็อยู่ใน location ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดต กับตรงนี้ครับกับบรรยากาศกับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้กับการปลูกทุเรียนเข่ง ปลูกซ่อมนะครับปลูกซ่อมแล้วก็ใช้ไม้ที่ อายุ2ปีนะครับแต่เป็นต้นที่สวยประมาณนึงนะครับแต่ถ้าในมุมคนสวน อย่างผมเนี่ยนะครับอย่างหลายๆขั้นที่เป็นชาวสวนก็จะบอกเอ้ย เราต้องปลูกแบบนี้แหละเฉยๆไม่ได้มีอะไรมากแต่ถ้าสวยๆส่วนใหญ่ผมก็ขายหมดนะครับ เราก็จะปลูกไม่สวยส่วนใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่ามันจะสวยแค่ไหน หลังจากที่เราปลูกนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวอัปเดตกัน แค่นี้ เองแล้วก็ เดี๋ยวอัดน้ำนะครับอัดน้ำให้ได้200ลิตรนะครับปื๊ดแล้วก็
ใหญ่ที่
ใส่ปุ๋ยเดี๋ยวเรา ใส่ปุ๋ยแปลงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ รออัปเดตไปเรื่อยๆเดี๋ยวยืนรอกันนิดนึงมาทางนี้3ท่าน3ท่านมายกนิ้วให้ผมก่อน มาเร็วๆมา เร็ว ยกนิ้ว ขอสโลแกนหน่อย
ขอโทษนะที่ทำให้คุณรวยขึ้น
สวัสดีครับ